แม่ แม่
ครับ
ไปไหนนั่น
แม่ว่าจะไปเอานอพุ่นน่ะ
ไปไหนก็
แม่ว่าจะไปเอานอพุ่นน่ะไรนะพุ่นน่ะกะ
วู้ยไปเอานอนแหมนะ
ก็อันน่ะกะ
ปุ้นนะ
ครับ
มานี่ก่อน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 
ยังไง
เออมานี่ก่อนจะไปไปพออย่างมานี่ก่อนเออนี่ไว้นี่ก่อน อ่ะ
โอ้
ไปมานี่ก่อนจะไปไม่พออย่างไปเอาจะไปเอานอนมันก็
ตายละ ครับ
อ่ะมาพอก่อนเดี๋ยวของกี้นะเอามาคุยกันก่อนอ่ะมาพอก่อน กินกันอ๋อนี่ พอหน่อยเนาะ อันนี้อย่างนี้
หน่อต้ม
นอต้มนอ
ครับ หน่อต้ม
อ่ะอันนี้อันนี้แน่หม้ออย่างนี้
แกงหน่อส้ม
แกงหนอส้ม
แกงหน่อส้ม
แกงหนอส้มอ่ะ แล้วอันนี้เราอย่างนี้
อันนั่นแกงหน่อ
นี่
อันนั่นแกงหน่อ
อันนี้แกงหนอ
ครับ
มาป้ามาแหมกำหนึ่งมาแล้วใจเตี้ยมาพอนี่แหมกำเนาะนี่ มาพอนี้เนาะ อ่ะมาพอเนาะนอนหน่อย นี่อันนี้หนอนี่อย่างนี้
นี่หน่อขวด
นี่นอขวด
ครับ
นี่นะนอขวดอันนี้อันนี้เนาะ
ครับ อันนี้หน่อดองหน่อใส่กระป๋องดองไหมอ่ะ
นี่นอกระป๋องดองนอส้มดองป่ะมาแล้วเตี้ยป่ะมาพอก่อน
ส้ม
นี่ป่ะมาพอก่อน มาแล้วเตี้ย แกงนอไปแล้วเนาะ
ครับ
นอต้มไปแล้วเนาะแกงนอไม่ดองไปแล้วเนาะ
ครับ ครับ
นอขวดเนาะเนาะ
ครับ
ป่ามาพอตู้เย็นนอนออย่างแหม นี่ นี่มาพอตู้เย็นก่อน แล้วอันนี้ไอ้นออย่างนี้นี่นี่นี่ไอ้อย่างแหมนี่
โอ้อันนี้หนอแม่นึ่งไว้
นอนึ่ง
ครับ
นี่นะ
ครับ
นี่นอนึ่งนออ่ะไปมาแล้วเตี้ยป้ามาพอนี่ก่อนนอนนึ่งแล้วไปละ ไปอ่ะป้ามาพอเนาะอันนี้ อันนี้คือ สถานการณ์จริงนี่พอนี่เนาะเปลือกนอนี่จะถมขนได้อยู่แล้วแม่เหยเปลือกนอนี่นะถ้าถมขนได้เป็นขนบนนะเนี่ย
โอ้ โอ้แม่เอาปุ๋ยมักมันนะกะ
นอไม่ต้มก็กิน แกงนอก็กินแกงนอส้มก็กินนอดองก็มีนอนึ่งแหมอันนี้จะไปเอานอพุ่นแหม
ครับ
โอ้ยแม่เอ้ยยังมาซื้อจิ้นซื้อป่ามากินพอง
กินจะได้มัน
โอ้ย
น่าได้ก็กินนั่นเนาะ โอ้ไอเป็นยังนั่น
ก็เจ็บเข่าก็กินกันเนาะ
โอ้
ไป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  ไปไปช่วยกันขายรถขายร้านห้องปอจะไปไปเจ้าไปช่วยกันขายรถก่อน